ฝากกดไลค์และติดตามช่องด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาอีกเยอะๆเราจะพยายามลงคลิปถังซานสัปดาห์ละ3คลิปโดยเฉลี่ยแล้วตามนิยายจะมีเนื้อหาประมาณ6ตอนต่อสัปดาห์
แสงสีทองระเบิดออกมาและกลีบบนยอดดอกเบญจมาศก็แยกออกจากกันเผยให้เห็นเกสรตัวผู้ที่อยู่ด้านในสุดเกสรตัวผู้นั้นราวกับเพชรสีทองส่องแสงเจิดจ้า ครู่ต่อมาแสงสีขาวก็ส่องเข้าไปในดอกเบญจมาศกำมะหยี่แปลกๆและกลิ่นหอมแปลกๆทั้งหมดก็หายไป ขณะนี้แสงและเงาขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นเหนือบ่อน้ำหยินหยาง เมื่อแสงและเงานี้ปรากฏขึ้นการแสดงออกของทุกคนก็เปลี่ยนไป มันเป็นมังกรยักษ์ที่มีความยาว100 เมตรและทั้งตัวของมันปกคลุมไปด้วยเกล็ดเก้าสี ดวงตาของมันเปล่งประกายด้วยแสงสีทองพราวทันทีที่มันปรากฏขึ้นลำแสงทั้งหมดภายในขอบเขตของบ่อน้ำหยินหยางดูเหมือนจะจางลงและแม้แต่ออร่าของราชามังกรทองและราชามังกรเงินที่ระเบิดออกมาก็จางหายไปในทันใด จินล้มลงกับพื้นพร้อมกับมหาอำนาจระดับเทพทั้งสามได้แก่ต้าหมิงเอ้อหมิงและผู้อาวุโสซูอดไม่ได้ที่จะสั่นทั้งร่างกาย เทพเจ้ามังกรต้าหมิงโพล่งออกมา อย่างไรก็ตามแสงและเงาเก้าสีคงอยู่เพียงครู่หนึ่งก่อนที่มันจะแตกสลายเหมือนฟองอากาศ มันกลายเป็นเม็ดฝนหลากสีสันและตกลงสู่บ่อน้ำหยินหยาง หากเข้าไปใกล้ๆจะเห็นได้ว่าน้ำในบ่อน้ำหยินหยางทั้งหมดหายไปและมีกระแสน้ำวนหลากสีขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นวงเวียนอยู่รอบๆตัวของหลานซวนหยู และฝนแสงหลากสีก็ตกลงมาครั้งแล้วครั้งเล่ามันเจาะเข้าไปในหน้าอกของเขาและผสานเข้ากับร่างกายของเขา หลานซวนหยูขมวดคิ้วร่างกายของเขาสั่นเล็กน้อยแต่ออร่าของเขาเองยังคงแข็งแกร่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง ข้างหลังเขามีกระแสลมสีทองและสีเงินปะทะกันและพันกัน กระแสลมยังคงพุ่งออกมาจากร่างกายของเขา สัตว์ร้ายล่าสมบัติลอยมาอยู่ข้างหน้าเขาไม่ไกลมันหัวเราะเสียงดังขณะที่มันรู้สึกถึงฝนโปรยปรายหลากสีที่ตกลงมารอบๆตัว ร่างกายของมันถูกอาบท่ามกลางสายฝนโปรยปรายและดวงตาโตของมันเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ตอนนี้มันถูกบังคับให้แปลงร่างเป็นร่างของเทพเจ้ามังกร แม้ว่าจะเป็นเพียงร่างลวงตาของเทพเจ้ามังกร แต่ทันทีที่รัศมีของเทพเจ้ามังกรปรากฏขึ้นมันก็ระงับราชามังกรทองและราชามังกรเงินทำให้ความแข็งแกร่งของรัศมีที่ปะทุขึ้นหลังจากที่ทั้งสองปะทะกันนั้นอ่อนลง อย่างไรก็ตามมันเป็นเพียงความพยายามชั่วขณะเท่านั้น เพียงเพราะช่วงเวลานี้มันง่ายกว่ามากสำหรับร่างกายของหลานซวนหยูที่จะยอมรับพลังงานที่เกิดจากการปะทะกันของสายเลือดของราชามังกรทองและสายเลือดของราชามังกรเงิน ช่วงเวลาต่อมาพลังงานทั้งหมดของดอกเบญจมาศสวรรค์อายุแสนปีถูกเปลี่ยนโดยน้ำแห่งความโกลาหลและพุ่งเข้าสู่ร่างกายของเขาภายใต้อิทธิพลของออร่าของเทพเจ้ามังกร ความก้าวหน้าที่แท้จริงจะเริ่มต้นขึ้นในขณะนี้ หลายครั้งของการพัฒนาร่างกายด้วยบ่อน้ำหยินหยางในช่วง2 ปีที่ผ่านมา ผลที่ได้ก็แสดงออกมาอย่างสมบูรณ์ในตอนนี้ ในไม่ช้าออร่าของหลานซวนอยู่ก็คงที่และเกล็ดสีทองและสีเงินที่แตกร้าวบนพื้นผิวของเขาก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นเหลี่ยมมุมและเป็นสามมิติมากขึ้น บนหน้าอกของเขามีแสงหลากสีส่องออกมาด้านนอกและชิ้นส่วนของเกล็ดมังกรหลากสีสันก็เป็นรูปเป็นร่างอย่างรวดเร็ว มันไม่ใช่หนึ่งหรือสองชิ้นอีกต่อไปแต่มีหลายสิบชิ้นพวกมันแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วและครอบคลุมพื้นที่ขนาดเท่าฝ่ามือในเวลาอันสั้น เกล็ดมังกรสีสันสดใส36อันปรากฏขึ้น ออร่าของหลานซวนอยู่ยังคงดีขึ้นอย่างต่อเนื่องและเกล็ดมังกรสีสันสดใส36อันก็สว่างเป็นพิเศษ ฝนหลากสีทั้งหมดผสานเข้ากับร่างกายของเขาจากตำแหน่งนี้ และแม้แต่แสงและเงาสองสีสีทองและสีเงินที่อยู่ด้านหลังเขาก็ทับซ้อนกันในช่วงสั้นๆในการชนกันอย่างต่อเนื่องกลายเป็นภาพลวงตาสีสันสดใส ในขณะนี้เขาเป็นเหมือนสัตว์ร้ายขนาดยักษ์ที่ละโมบดูดซับพลังงานทั้งหมดที่อยู่รอบตัวเขา และในขณะนี้บ่อน้ำหยินหยางดูเหมือนจะว่างเปล่า การพัฒนาของหลานซวนอยู่เป็นสิ่งที่แน่นอนอยู่แล้วแต่ขอบเขตที่เขาสามารถทะลุทะลวงผ่านได้นั้นขึ้นอยู่กับปริมาณพลังงานที่เติมเข้าสู่ร่างกายของเขาจากโลกภายนอก เมื่อเห็นสิ่งนี้สัตว์ร้ายล่าสมบัติก็เอื้อมมือไปคว้ามัน ผู้อาวุโสซูขยับมือของเขาและกล่องหยกอีกสองกล่องก็บินขึ้นไปเข้าสู่หมอกแสงขนาดใหญ่โดยตรง ตอนนี้มันถูกนำมาแล้วสัตว์ร้ายล่าสมบัติจะปล่อยให้ผู้อาวุโสซูนำมันกลับไปได้อย่างไร กล่องหยกสองกล่องถูกเปิดขึ้นในอากาศและลูกท้อสีแดงเพลิงอายุแสนปีก็บินออกมา และอีกอันเป็นหญ้าน้ำแข็งโป๊ยกั๊กอายุแสนปี ทันทีที่หญ้าสวรรค์ทั้งสองออกมาบ่อน้ำหยินหยางก็สั่นอย่างรุนแรงและมีน้ำพุไหลออกมาจากพื้นมากขึ้น สัตว์ร้ายล่าสมบัติประสานมือเข้าด้วยกันและหญ้าสวรรค์แสนปีทั้งสองก็สลายลงอย่างเงียบๆกลายเป็นลูกบอลแสงสองลูกที่วงเวียนอยู่รอบๆตัวมัน สัตว์ร้ายล่าสมบัติก้าวเข้ามาเหนือหัวของหลานซวนอยู่แล้วกดลงด้วยมือทั้งสองข้างและลำแสงสีแดงและสีน้ำเงินที่พันกันตกลงมาจากท้องฟ้าและตกลงบนร่างของหลานซวนอยู่โดยตรง หลานซวนอยู่เพิ่งรู้สึกถึงการกลับมาของสติและร่างกายของเขาก็ดูดซับพลังงานรอบๆเหมือนฟองน้ำทันใดนั้นเขาก็รู้สึกถึงพลังงานร้อนและเย็นจัดสองชนิดที่ไหลเข้าสู่ร่างกายของเขาในเวลาเดียวกันและร่างกายของเขาก็สั่นสะท้านทันใดนั้นเองเส้นลมปราณกระดูกอวัยวะภายในก็ดูโปร่งใส ถ้าเราบอกว่าการดูดซับธาตุน้ำแข็งและไฟจากบ่อน้ำหยินหยางนั้นเป็นการพัฒนาจากภายนอกสู่ภายใน เช่นนั้นการดูดซับหญ้าสวรรค์ทั้งสองนี้ก็จะทำให้เกิดการพัฒนาจากภายในสู่ภายนอก ร่างกายของหลานซวนอยู่ก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง หลานซวนอยู่รู้สึกเพียงว่าแสงหลากสีในกระแสน้ำวนสายเลือดสว่างมากในขณะนี้สายเลือดสีทองและสายเลือดสีเงิน ในร่างกายของเขาดูเหมือนจะสงบลงชั่วคราวหลังจากการชนกันอย่างรุนแรงก่อนหน้านี้กลายเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ที่สุดที่ค่อยๆบรรจบกัน ตอนที่817วงแหวนวิญญาณแสนปี5วงแหวน ความเร็วของการหลอมรวมนี้สัมพันธ์กับพลังงานชีวิตที่ถูกดูดซับจากภายนอก จริงๆแล้วทุกครั้งที่พวกมันหลอมรวมพวกมันจะต้องใช้พลังงานชีวิตจำนวนมหาศาล แต่ในเวลานี้ด้วยการผสานของหญ้าน้ำแข็งโป๊ยกักและผลลูกท้อไฟความเร็วของการหลอมรวมจึงถูกเร่งขึ้นอย่างมาก ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมพลังของเจ้าเทพมังกรจึงแข็งแกร่งมาก หลานซวนอยู่พบว่าในแกนเจ็ดสีมีคริสตัลเล็กๆปรากฏขึ้นเมื่อมันปรากฏขึ้นครั้งแรกมันมีขนาดเพียงเมล็ดข้าวเท่านั้นหลังจากดูดซับพลังรอบๆคริสตัลก็กลายเป็นขนาดเท่าเมล็ดถั่วเหลือง สิ่งที่ทำให้หลานซวนอยู่ตกใจอย่างมากคือรัศมีพลังงานของเขานั้นแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนมากนี่แสดงให้เห็นว่าการทะลุทะลวงครั้งนี้นำมาสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับเขาเพียงใด พลังงานสีสันสดใสมากมายกำลังหมุนวนรอบๆตัวเขาจากนั้นมันก็ถูกดูดเข้าไปในคริสตัลและเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเขา ที่ด้านบนของบ่อน้ำหลังจากที่ผ่อนคลายจากการตกตะลึงกับการปรากฏตัวของร่างเทพเจ้ามังกรใบหน้าของต้าหมิงและเอ้อหมิงก็กลับมีอาการตระหนกอีกครั้ง เพราะทันใดนั้นพวกเขาก็รู้สึกว่าอัตราการไหลของพลังงานในบ่อน้ำหยินอย่างนั้นน่าทึ่งมาก คราวนี้มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากการใช้พลังงานที่หลานซวนอยู่ใช้ในการฝึกฝนแต่ละครั้งก่อนหน้านี้ มันเกือบจะเหมือนกับการตกปลาในทะเลสาบและดูดซับทุกสิ่งในนั้น แม้แต่สมบัติสวรรค์และโลกที่อยู่รอบๆบ่อน้ำหยินหยางก็ไม่ได้รับการตอบรับจากพลังแห่งความโกลาหลแม้แต่น้อย ในทางกลับกันสัญญาณของพลังงานชีวิตของพวกมันเหมือนจะถูกตัดขาดออกไป ถ้าเป็นคนอื่นต้าหมิงและเอ้อหมิงคงจะหยุดเขาไปนานแล้ว การกระทำนี้จะทำลายบ่อน้ำหยินหยาง เด็กคนนี้ต้องดูดซับพลังงานชีวิตมากแค่ไหนกันแน่จึงจะทะลุทะลวงผ่านไปได้ ขนาดสมุนไพรอมตะอายุ300,000 ปีนั้นยังไม่เพียงพอ คุณต้องการที่จะทำให้บ่อน้ำหยินหยางแห้งเหือดไปเลยหรือไม่ นี่ช่างโหดเหี้ยมเกินไปแล้ว ผู้อาวุโสซูยืนอยู่ข้างๆอย่างเงียบๆเขายังรู้สึกปวดใจมาก เมื่อเห็นสมุนไพรอมตะทั้งสามถูกดูดซับในคราวเดียว โรงเรียนแห่งชีวิตยังมีส่วนร่วมในสมุนไพรอมตะชั้นยอดเหล่านี้ด้วย ในเวลานี้เขารู้สึกว่ารัศมีของบ่อน้ำหยินอย่างเริ่มอ่อนลงและพวกมันทั้งหมดกำลังควบแน่นเข้าหาจุดศูนย์กลาง เจ้าจะคิดอะไรมากทำไมกับแค่สมุนไพรอมตะแสนปี3ชนิดลองเทียบกับความสูญเสียของดาวซิงหลัวซีเอ้อหมิงกล่าว ท้ายที่สุดแล้วหลานซวนอยู่ก็จะเป็นผู้สืบทอดของโรงเรียนแห่งชีวิตในอนาคต แค่กินมันไปเขาแค่หวังว่าหลานซวนอยู่จะได้อะไรมากมายในครั้งนี้ ในเวลานี้หลานซวนอยู่ค่อยๆเข้าสู่สภาวะการทำสมาธิ เขาไม่รู้สึกอะไรเกี่ยวกับโลกภายนอกอีกต่อไป เขาปล่อยพลังจิตของเขาจากภายในและสังเกตการเปลี่ยนแปลงของกระแสวังวนของสายเลือด ด้วยรูปลักษณ์ของคริสตัลทั้งพลังสายเลือดสีทองและสีเงินและพลังสายเลือดเจ็ดสีก็เริ่มวนกลับมาอีกครั้ง ในทะเลจิตวิญญาณของเขาความผันผวนของรัศมีสีทองและสีเงินค่อยๆกลับมาเป็นปกติรัศมีหลากสีที่แกนวิญญาณมีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างมากแต่ไม่มีผลึกที่คล้ายกับสายเลือดในอกของเขาปรากฏขึ้น หลังจากการทะลุทะลวง พลังวิญญาณในร่างกายก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ตามการรับรู้ของหลานซวนหยู ขนาดของการเพิ่มขึ้นนี้ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นมากกว่า2 เท่า มันเป็นเพียงความก้าวหน้าในระดับแรกแต่การเปลี่ยนแปลงนั้นยอดเยี่ยมมาก ในเวลานี้พลังวิญญาณที่แข็งแกร่งกำลังวนไปมารอบกระแสวังวนของสายเลือดของเขาและเมื่อกระแสวังวนของสายเลือดผันผวนพลังวิญญาณเหล่านี้ก็ถูกดูดซับ จากนั้นก็เปล่งประกายออกมาอีกครั้ง ดูเหมือนว่าจะมีความสัมพันธ์ระหว่างพลังวิญญาณและกระแสวังวนของสายเลือด หัวใจของหลานซวนหยูสั่นไหวและเขาแอบคิดว่าคริสตัลที่เกิดจากกระแสวังวนสายเลือดของเขาจะมีผลคล้ายกับแกนวิญญาณ ที่เกิดขึ้นหลังจากการเป็นมหาปราชญ์วิญญาณ7วงแหวนใช่ไหมแต่ตอนนี้เขามีเพียง5วงแหวนเท่านั้น หน้าที่ของแกนวิญญาณคือการดูดซับพลังงานของสวรรค์และโลก เพื่อสร้างพลังวิญญาณเพื่อที่พลังวิญญาณจะไม่มีวันหมด แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าหลังจากการรวมกันของพลังสายเลือดและพลังวิญญาณของเขาดูเหมือนว่าเขาจะมีแกนวิญญาณเกิดขึ้นมา หากการรวมกันนี้ทำให้เกิดแกนวิญญาณขึ้นมาจริง มันจะเป็นกำไรมหาศาลทำให้เขาสามารถสร้างพลังวิญญาณและพลังสายเลือดได้ไม่มีที่สิ้นสุด การฝึกฝนของเขาอาจจะเทียบได้กับการฝึกฝนของมหาปราชญ์วิญญาณ7วงแหวน โดยที่เขามีเพียง5วงแหวนเท่านั้น เขามีความยินดีอยู่ในใจ แต่จริงๆแล้วทั้งหมดนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาอย่างยิ่ง หลานซวนหยูยังไม่รู้จริงๆว่าเขาดูดซับพลังงานชีวิตไปมากเพียงใดในระหว่างการทะลุทะลวงครั้งนี้ การทะลุทะลวงครั้งนี้ค่อนข้างราบรื่นสำหรับเขา อันตรายเพียงอย่างเดียวคือช่วงเวลาที่สายเลือดสีทองและสายเลือดสีเงินปะทะกันแต่มันก็เพียงชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น ด้วยการคุ้มครองของสัตว์ร้ายล่าสมบัติ ในขณะนั้นเขาได้สร้างร่างพลังงานของเทพเจ้ามังกร เพื่อระงับการระเบิดของสายเลือด จากนั้นจึงช่วยเขาเริ่มการหลอมรวมทันทีเมื่อประกอบกับการปกป้องร่างกายด้วยน้ำแห่งความโกลาหลทำให้การทะลุทะลวงของเขาค่อนข้างราบรื่น ทั้งหมดนี้เป็นผลมาจากการฝึกฝนร่างกายและสะสมพลังงานจากสมบัติสวรรค์และโลกเป็นเวลานาน ในเวลานี้หลานซวนหยูก็เสร็จสิ้นการหลอมรวมของเขาอย่างสมบูรณ์ สิ่งที่เขายังไม่เห็นก็คือวงแหวนวิญญาณที่ค่อยๆผุดขึ้นจากข้างใต้ตัวเขา หมอกในบ่อน้ำหยินหยางเริ่มจางลง ต้าหมิงกับเอ้อหมิงก็รีบมาที่บ่อน้ำทันที แล้วมองเข้าไปข้างใน น้ำทั้งสองประเภทในบ่อน้ำหยินหยางทั้งหมดตอนนี้เหลือน้อยกว่า1 ใน 3เท่านั้นและดูโปร่งใสมากขึ้นกว่าเดิมมาก ถ้าไม่ใช่เพราะต้าหมิงใช้พลังจิตวิญญาณอันทรงพลังของเขาปกป้องพื้นที่นี้ไว้ เกรงว่าพลังชีวิตที่ลดลงอย่างผิดปกตินั้นจะถูกค้นพบโดยรัฐบาลกลางจนต้องส่งบุคลากรมาตรวจสอบทันที ท่ามกลางน้ำใสในทะเลสาบพวกเขาเห็นหลานซวนอยู่ที่มีรัศมีหลากสีบนหน้าอกของเขารูปร่างหน้าตาของเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนัก ทั้งร่างกายของเขาราวกับหยก เกล็ดสีทองและสีเงินจางหายไปมีเพียงเกล็ดสีสันสดใสขนาดเท่าฝ่ามือบนหน้าอกของเขาเท่านั้นที่ส่องแสงสดใสและยังคงดูดซับพลังงานชีวิตรอบตัวเขา แต่สิ่งที่ทำให้ม่านตาของต้าหมิงและเอ้อหมิงหดตัวลงก็คือวงแหวนวิญญาณ ทั้ง5วงแหวนยังคงลอยอยู่รอบๆตัวของหลานซวนหยู วงแหวนวิญญาณแต่ละวงมีสีแดงสดใส สีแดงใช่5วงวิญญาณสีแดงเป็นตัวแทนของวงแหวนวิญญาณ100,000 ปี5วงแหวน ถ้าหากว่าวงแหวนวิญญาณของหลานซวนอยู่นั้นเป็นสีดำทั้งหมด ในโลกปกติของวิญญาจารย์ยังคงมีความเป็นไปได้ที่จะสร้างขึ้นด้วยวิธีการพิเศษบางอย่างควบคู่ไปกับวิญญาณยุทธคู่ ท้ายที่สุดแล้วเราสามารถทำมันได้โดยการไปที่หอจิตวิญญาณ อย่างไรก็ตามวงแหวนสีแดงนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง สีแดงหมายถึงวงแหวนวิญญาณอายุ100,000 ปีนี่คือวงแหวนวิญญาณสีแดงที่หอจิตวิญญาณยังไม่สามารถสร้างได้จนถึงตอนนี้ สีแดงยังเกือบจะแสดงถึงการดำรงอยู่สูงสุดในบรรดาวงแหวนวิญญาณ มีวงแหวนวิญญาณจากสัตว์วิญญาณร้ายสีส้มทองกี่วงกันในโลกมนุษย์100,000 ปีแม้ว่าจะมีเพียง5วงแต่ทั้งหมดเป็นวงแหวนวิญญาณระดับแสนปีนับจากนี้ไปหลานซวนอยู่จะแตกต่างจากคนอื่นๆไม่ต้องสงสัยเลยว่าราคาสำหรับความก้าวหน้าครั้งนี้มีมหาศาลเพียงใด ดาวซิงหลัวจ่ายราคามหาศาลเช่นเดียวกับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์และสำนักถัง แต่ในที่สุดพวกเขาก็ประสบความสำเร็จ ในสถานการณ์ที่เปรียบได้ดั่งการสร้างสัตว์ประหลาดนี้ ในประวัติศาสตร์ 30,000 ปีของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ไม่เคยมีวิญญาจารย์คนใดที่จะไปถึงระดับวงแหวนแสนปีเมื่อเขามาถึงวงแหวนที่5ในอดีตเทพสมุทรถังซานไม่ได้ทำและผู้ก่อตั้งหอจิตวิญญาณหัวอยู่ห้าวก็เช่นกันหรือแม้แต่พรหมยุทธราชามังกรทองถังวูหลินผู้นำโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ และสำนักถังก็ไม่สามารถทำเช่นนี้ได้ อย่างไรก็ตามเหตุการณ์มหัศจรรย์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นกับหลานซวนหยู ต้าหมิงและเอ้อหมิงปวดใจมาก จนแทบจะหายใจไม่ออกเมื่อรู้สึกถึงความเสียหายของบ่อน้ำหยินหยางแต่ในขณะนี้ดวงตาของพวกเขาลุกโชนมากการหายใจของพวกเขาก็เร็วขึ้นเช่นกัน เมื่อนึกถึงการปรากฏตัวของภาพร่างของเทพเจ้ามังกรในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ พวกเขาเข้าใจแล้วว่าการเดาของพวกเขานั้นถูกต้องในร่างกายของหลานซวนอยู่มีสายเลือดเทพเจ้ามังกรที่บริสุทธิ์จริงๆเทพเจ้ามังกรหมายถึงอะไรสำหรับวิญญาจารย์มนุษย์บางทีสิ่งที่พวกเขารู้สึกก็คือพลังแต่สำหรับสัตว์วิญญาณเหล่านี้มันหมายถึงการฟื้นคืนชีพของสัตว์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์